นี่อากิล่าออก skill ข้างล่างไปเดทแบบพรึม สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนนะ ก็แน่นอนว่าคลิปเนี้ยจะมารีวิวทีมเดทเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันมี pick up rate ของคริสติเน่มาเนาะแต่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้กดออกมาจาก pick up rate หรอกนะ คือตัวผมเองเนี่ยผมกดมาจากการที่กดธรรมดาออกมานะ ตู้ปกตินั่นแหละ โอเค แต่ว่าไม่เป็นไร เราไปดูทีมกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันคือยังไงบ้างเนาะซึ่งแน่นอนว่าของผมเนี่ยมารีวิวในเบ็ดเสร็จนะตอนนี้แต้มเบ็ดเสร็จของผมเนี่ยอยู่ที่ 5,001 ละ รอบนี้มันเป็นรอบที่ 18 เหลืออีก 3 รอบเนาะ19 20 ก็ผมก็หวังว่าจะทำให้ผมขึ้นไปที่ 6,000 ได้เนาะ ถ้าเกิดถามถึงความสำคัญของเบ็ดเสร็จสำหรับผมเนี่ยก็มีแค่ตรงนี้เลยที่คุณเห็นตรงหน้า ก็คือมันได้เพชรรวมกันทั้งหมด 6,500 เพชร 6,400 สิไม่ใช่ 6,500 ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับผมผมว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆในเกมนี้สำหรับผมคือสำคัญกว่าอารีนาซะอีก เพราะฉะนั้นทีมหนึ่งเลยเนี่ยผมจะขอแนะนำเป็นทีมเดทครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูหน้าตาทีมเดทของผมไปรับชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights หรือเกมอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำร้าน TGS TERMGAMESHOP สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมไวมากๆตลอด 24 ชั่วโมง มีให้ทักได้หลายทางทั้ง LINE Facebook แล้วก็หน้าเว็บ แล้วถ้าเกิดทัก LINE หรือ Facebook เนี่ยก็อย่าลืมแจ้งชื่อผมได้เผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นรายเดือนด้วย ลองเข้าไปดูก่อนได้ครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่ TGS TERMGAMESHOP เท่านั้น โอเค กลับมากันแล้วเนาะก็แน่นอนว่าทีมเดทของผมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ และหน้าตาเบ็ดเสร็จของผมก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ผมต้องขอบอกเลยว่าไอทีมตรงเนี้ยทีมนี้นะ ทีมที่ 2 นะมันสมควรที่จะเป็นทีมถึก แต่ว่าผมไม่มีผมเลยใส่เป็นทีมแทโอลงไปก่อน เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร มาดูในส่วนของทีมที่ 4 กันดีกว่าเนาะซึ่งเป็นทีมเดทของผม ผมเนี่ยจัดเป็นทีมอย่างนี้นะ ก็คือทีมแรกเนี่ยของผมเป็นคายเนาะแล้วก็ตามมาด้วย speed เวทเมลคีทีมที่ 2 เป็นคายเมลคีเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วย speed แทโอแล้วก็ตามมาด้วยทีมคาย speed แทโอเมลคีแล้วค่อยตามมาด้วยในส่วนของเดทเป็นทีมสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดถามว่าทำไมห้องนี้อยู่ดีผมถึงสลับ 2 อันนี้คำตอบง่ายๆเลยก็คือ เพราะว่าทีมแทโอเนี่ยมี win rate ที่น้อยมากเมื่ออยู่ทีมที่ 3 เพราะฉะนั้นผมต้องการให้เมลคีแล้วก็โคเนี่ยไปแบกในส่วนของทีมที่ 3 แล้วก็เอาแทโอนะกลับไปอยู่ในทีมที่ 2 แทน แต่ว่าพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะมาดูของที่ผมสวมใส่ให้กับทีมเดทก่อนเลยดีกว่าเนาะดูจากตัวแรกของผมก็คืออลิสซึ่งไอ้ตำแหน่งของอลิสเนี่ยใส่ได้หลายตัวนะ คุณจะใส่เป็นตัวฮิวฮิวธรรมดาธรรมดาอย่างในส่วนของไอ้นี่ก็ได้ ลีน่าก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นก็คือเป็นคาริน หรือถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเป็น CC บ้างก็ใส่เป็นเนียลงไปอ่ะประมาณนั้นสำหรับทีมเดทแต่สำหรับผมเนี่ยก็คือใส่เป็นทีมนี้นะ เพราะว่าทีมเดทของผมเนี่ยมันไม่อึดเท่าไหร่นะ ก็เริ่มมาอย่างแรกก็คืออลิสของผมเนี่ยมีแค่ C1 ผมอาจจะพูดถึงเรื่อง C เยอะหน่อยนะในคลิปนี้ เพราะว่าทีมถึกเนี่ยมันต้องการการที่มันมี C เยอะๆนิดนึงโอเคไหมพูดไปก็ดูของหน่อย ประมาณนี้ใส่เป็นยำเลือดเนาะขอเลือดเยอะๆแล้วก็ตามมาด้วยแหวนที่เกิดมาปุ๊บได้ 6%ของ Max HP สูงสุดเป็นโล่ให้ตัวเอง skill ผมไม่ได้อัพเลยสักอัน ไม่ใช่แค่สักอันของตัวเดียวนะ แต่ว่าสักอันของทุกๆตัวเลย อือฮะ ผมไม่ได้อัพเลย อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในข้อเสียหลักๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวข้อเสียเราค่อยพูดถึงตอนท้ายคลิปกันแล้วกัน ว่าหมายถึงอะไร มาเปิดดูของต่อ ของคริสเนี่ยแน่นอนว่าใส่เป็นในส่วนของเซตหมอผีนะก็คือเพิ่มอัตราการเข้าเป้า แล้วก็ทำให้ในส่วนของมีผลปรับใช้เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ทุก skill ตรงนี้บวกไปอีก 10%บวกไป 10%แบบสมมติมัน 50 ใช่ไหม มันไม่ได้กลายเป็น 60 นะ แต่มันกลายเป็น 55 อ่ะสำหรับ skill death skill แรกเนี่ยประมาณนั้นของเนี่ยก็แน่นอนว่าของผมเนี่ยใส่เป็นพลังป้องกัน HP เนาะไม่ได้ใส่เป็นในส่วนของพลังโจมตีเยอะแยะอะไรไอ้ passive อันเนี้ยมันได้โล่ตามพลังโจมตีเนาะแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใส่เป็นในส่วนของพลังโจมตีเลยนะ ผมใส่เป็นในส่วนของถึกเหมือนปกติเลย ต่อมาก็คือเป็นได้รับความเสียหายลดลง 2 ช่อง อันนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมผมถึงใส่แบบนี้คำตอบเลยคือผมไปดูคลิปของคนเกาหลีมา แล้วเขาใส่แบบนี้ผมก็เลยเอามาใส่แบบนี้บ้าง แล้วพอลองใช้มันก็โอเคนะ ก็ถือว่าอึดในระดับหนึ่งในบางครั้ง แต่ว่าเจอคาย C6 ก็เตรียมตัวละลาย แหวนแน่นอนว่าใส่เป็นแหวน death เนาะ ต่อมาก็คือโรซี่ ถ้าเกิดใครไม่มีโรซี่ ก็จะบอกว่าแบบเข้ามาปุ๊บเห็นหน้าโรซี่ก็แบบเอือมเลยใช่ไหมทีม death ต้องมีโรซี่ ก็ใส่ไปในส่วนของไอ้นี่นะ ใส่ไปในส่วนของ คารินลงไป ก็คือเป็นไอ option ที่ผมพูดเมื่อกี้แหละ คารินลีน่าอะไรก็ได้ลงไปในส่วนของทีมเนี้ย มันก็จะช่วยได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใส่โรซี่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครมีโรซี่เนี่ยก็ทำตามนี้ก็ได้นะสำหรับผมก็คือโรซี่เนี่ยของผมใส่เป็นพวกภูมิคุ้มกันการเคลื่อนไหวเนาะ เพราะว่าในทีมเนี้ยของผมจะใส่ภูมิคุ้มกันการเคลื่อนไหวไงไว้ให้ 2 ตัว ก็คือโรซี่แล้วก็ในส่วนของอากิล่าเพราะว่าต่อให้สมมติทุกคนโดน stun หมดอย่างน้อยเหลือ 2 ตัวเนี้ยมาให้ใส่ skill ได้ 4 ครั้งเนี่ย ถ้าเกิดสมมติผม setting skill เนี่ยผมจะ setting skill เป็นอากิล่า skill บนเนาะแล้วก็ในส่วนของโรซี่เนี่ยไม่ได้เซตเอาไว้ แต่ถ้าเกิดสมมติทุกคนโดน stun ก็มีโอกาสออกว่าแบบโรซี่ออก skill ล่าง แล้วถ้าเกิด combo สวยมากอากิล่าออก skill ล่างให้ได้ก็จะแบบฆ่าฝาประตูได้เลยอะไรประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ประมาณนั้นเลยใส่ในส่วนของเซตในส่วนของปรับสมดุลให้เนาะแล้วก็โรซี่เนี่ยต้องทำ HP ให้ได้เกินกว่า 9,000 ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันจะบวกกับ defense กลับมาให้อีก 1 1,000 เนาะประมาณนั้นผมก็เลยใส่ HP 2 ช่อง แล้วก็แน่นอนว่าใส่ลดความเสียหาย 2 ช่องเนาะแล้วก็ตามมาด้วยแหวน death เช่นกัน ไม่ได้อัพ skill เลย ส่วนในตัวถัดไปก็คืออากิล่าเนาะแน่นอนว่าอากิล่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปใส่เป็นเซตปรับสมดุล ใน turn แรกก็จะไม่โดนการ stun หรือ stun อะไรก็ตามนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่มีฮิวแรงตาม HP เนาะผมก็เลยใส่ HP ให้มันเยอะๆไปเลยเนี่ยผมก็ใส่ HP 2 ช่องเหมือนกันนะแล้วก็ตามมาด้วยแหวน death เหมือนกันทุกตัวในทีม death ของผมใส่แหวน death หมดเลยเพราะผมไม่รู้จะไปใส่แหวนอะไรดีที่มันจะแบบเข้ากับทีมมากๆอาจจะไปใส่แหวน TC ก็อาจจะดีกว่าก็ได้แต่ว่าบางทีตีติด death ไปเลยมันก็จบไวดีตัวต่อมา Nox เนี่ยผมใส่เป็นบล็อก100เพราะว่าผมไม่เหลือของที่จะทำให้ Nox เป็นเซตเดียวกันกับเพื่อนๆแล้วโอเคป่ะ Nox ผมก็เลยใส่เป็นบล็อก100แล้วก็บางทีเผื่อโดนโจมตี cri มาใส่ Nox ตอนที่มันแชร์ damage ออกไปมันก็จะได้เบาด้วยประมาณนั้นก็ใส่เป็นบล็อกบล็อกแล้วก็เป็นพลังป้องกันพลังป้องกันแล้วก็แหวนเนี่ยเป็นแหวน death เนาะไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้แล้วในส่วนของ Nox แน่นอนว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยของผมใส่เป็นคลีนะแต่ถ้าเกิดสมมติใครมีสัตว์เลี้ยงอึดอ่ะเช่นหมาไปหรือว่าเป็นในส่วนของลูที่เป็นสัตว์เลี้ยงของลูดี้นะก็เอามาใส่ได้มันจะอึดกว่าไอตัวนี้เยอะแต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ไม่มีผมก็เลยยัดในส่วนของไอ้นี่ลงไปเลยคลี อย่างน้อยเพิ่มจุดอ่อนไม่ใช่จุดอ่อนสิ เพิ่มเข้าเป้าให้พวกมันได้ก็ถือว่าโอเค การ setting skill ผม setting skill ตามนี้ก็คือ setting skill คล้ายๆทีมถึกเนาะคือเป็นอากิล่าเปิดแล้วก็ตามด้วยอลิส skill ล่างอลิสของ skill ล่างเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนแล้วก็เพิ่มการฟื้นฟูให้เพื่อน ต่อมาก็คือเป็นคริส skill บน เพราะว่าเป็น skill 5 เป้าที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้ว แม้ว่าจะยังไม่ได้อัพก็ตามนะ จริงๆใส่พวก skill 3 เป้ามันก็มีโอกาสเยอะแหละ แต่ว่าถ้าเกิดแบบโชคดีๆหน่อยคริสมาใส่ไปตู้ม 5 เป้าโดนฝ่าตู 2 ตัว 3 ตัวเงี้ยแล้วอากิล่าออก skill ล่างหรือว่าเป็นน็อกออก skill หรือใครก็ได้ออก skill เดทเพิ่มเติมไปแล้วมันตายเยอะๆ ก็ดูคุ้มค่ากว่าที่จะแบบมาเสี่ยงกับแค่ประมาณตัว 2 ตัวอะไรประมาณเนี้ยโอเค ไปดู win rate ของผมหน่อยเลยดีกว่าว่า win rate ของทีมเดทของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าทีมคายเนี่ยมันคือ 80%แล้วก็ตามด้วยแทโอ 50 นะ แล้วก็แน่นอนว่าทีมสปีดเวทมันคือ 75 แล้วก็ทีมเดท35 ครับ แม่มันอาจจะดูน้อยก็จริงอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่เป็นพวกทีมยอนทงยอนทีมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้เออของผมนะของผมคือแบบถ้าเกิดใส่เอายอนทีไปแยกเป็นอีกทีมหนึ่งคือเปอร์เซ็นต์ชนะห่วยกว่านี้ เพราะฉะนั้นทีมเดทของผมเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วและทีมเดทจะชนะทีมแบบไหนบ้าง ผมตอบได้เลยนะว่ามันชนะอยู่ไม่แค่ไม่กี่ทีม เพราะว่า มันจะต้องเป็นทีมที่เป็นทีมถึกใส่เราหน่อยไอทีมถึกเดทด้วยกันแบบเนี้ยบางทีก็ไม่ชนะ บางทีก็ชนะนะ แล้วก็เห็นว่า speed กายภาพ ทีมแทโอเนี่ยคือแพ้แบบ แพ้ยาวๆ ทีมคายนี่ไม่ต้องพูดถึงโดนลูดทีเดียวบินไปสวรรค์แน่นอน ทีมพี่ก้าแน่นอนว่าฆ่าเราไม่ได้พี่ก้ากระจอกเกินไป ตามมาด้วยอีก2ตัวเนาะทีมที่เราจะชนะแน่ๆก็คือดู2เกม ที่ฝ่ายอาตูคิดจะไปเล่นแบบกึ่งถึกใส่เรา แน่นอนว่าระเบิดครับ จะมากึ่งทงกึ่งถึกอะไรใช่ไหม โดนเราซัดก็แตกทีมเดทอันนี้วัดดวงเนาะแต่ว่าเขามีหมาไพ่อะเขาก็ดีกว่าเรานิดนึงเนี่ยว่าทีมพี่ก้าติดทีมเมลคีที่ใส่คิริเอล C5 แล้วนะ คนนี้เขา FC คิริเอลป่ะเนี่ยสุดยอดไปเลย แล้วก็ตามมาด้วยชนะทีมแทโอได้1ครั้ง แล้วทีมเดทด้วยกันเองผมแพ้หมดเลย อะไรวะเนี่ยเขาใส่ทีมหน้าตาเหมือนผมเลยด้วยนะ แต่ว่าเขาซีเยอะกว่า อ่ะโอเค แพ้ทีมเบลิก้าด้วยแพ้ได้ยังไงก่อนอ๋อเพราะเขาใส่ตัวล้างมาเขาใส่มาเหมือนรู้นะว่าจะเจอผมอะสบายละ มาเราไปดูตัวอย่างเกมที่เราแพ้กันก่อนดีกว่าเราค่อยไปดูตัวอย่างเกมไม่ชนะเนาะไอเกมคายเนี่ยผมจะเปิดให้ดูว่ามันแพ้ยังไงเว้ยคือผมถึงบอกว่าทีมถึกเนี่ยมันต้องการซีเยอะๆนะเพราะว่าไม่งั้นคุณอาจจะเจอแบบผม มาถึงเขาง่ำมาเนาะก็เป็นไปตามแผนคือมีคนที่โดน stun แล้วก็มีคนที่ไม่โดน stun แน่นอน อย่างอากิล่าเนี่ยไม่วันโดน stun เพราะว่าติดในส่วนของไอ้นี่อยู่เนาะ ติดในส่วนของไอ้ skill ประจำตัวมันอยู่แล้วดูมัน damage มันตีดิทุกคนมาถึงเรียบร้อยแล้วตัวผมนอนกินข้าวแกงไปแล้วหนึ่งคน สบายแล้วถ้าเกิดแบบนั้นน่ะ แล้วก็โดนสกายยัดอีก skill หนึ่งฮ่าฮ่าตาย4คนนี่แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่าทีมเดทเนี่ยต้องมีซีเยอะๆหน่อยเนาะอ๋อแล้วก็คริสของผมมีจุดอ่อนติดมาเล็กน้อยนะอย่างที่เห็นมันก็จะมีโอกาสไปจิ้มใส่ตัวพวกนี้แล้วถ้าเกิดตายก็ได้โล่แต่ว่า ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยตายอะนะโอเค เห็นไหมละสำหรับการที่เราไปเจอกับทีมแบบนั้น ไม่มีวันสู้ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการที่คุณจะเอาทีม dead ไปลงในส่วนของ arena ปกติเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ meta เป็นทีมถึกๆอ่ะ โอเคปะถ้าเกิด meta เป็นทีมคายแบบเนี้ย คุณต้องซีเยอะมาก พอที่จะทน damage คายไหวก่อน แล้วคุณถึงจะไปลงได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซีแบบมาซีน่ารักเหมือนผมเนี่ย C0 C1 C2 เนี่ย ฝันไม่ได้เลยครับสำหรับการไปลง arena ธรรมดา แต่ถ้าเกิดเอามาลงเบ็ดเสร็จ เพื่อมาแค่แบบมายัดใส่ทีมสุดท้าย ให้มันได้แต้มพอสำหรับขึ้น 6,000 เนี่ย ผมแนะนำว่าทีม dead เป็นหนึ่งในทางเลือกที่โคตรดีเลย ปรับเรียบร้อย เพราะว่าเจอทีมแบบเนี้ย มันแทบจะชนะแบบ 1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือผมอะกะจะทำ speed ให้มันต่ำพอที่จะออกหลังทีมถึกแล้วนะ แต่ว่าถึกของเขามัน speed ต่ำได้มากกว่าผมอีก พี่ดีก็แน่นอนว่ายกโล่ล้างไปนะ ถ้าเป็นแบบนั้น ช่วยไม่ได้เนาะ แล้วก็โดนในส่วนของไอ้นี่ยัดมาอีกหนึ่งทีไม่เกิดอะไรขึ้นเรื่องไม่ลด คริสไทย skill ไปถ้าแน่ติดในส่วนของเพลตัน ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะมันคือขอแค่ฆ่าเพลตันหรือว่าฆ่าคายได้เนี่ย ทีมถึกเนี่ยมันไม่ถึกแล้วนะ คือแบบมันเตรียมตัวตายได้แล้วอ่ะ โอเคป่ะ แปะไปอีกเรียบร้อยติดเจฟอีก อันนี้ถือว่าสวยๆ เพราะว่าทีมถึกของเขาเนี่ยจะเห็นว่าซีก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ต่อให้ซีเยอะมากอ่ะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา คือหมายถึงว่าเขาก็จะตายอยู่ดีเนาะ อันนี้คือข้อดีของทีมถึกเลยหลักๆ คริสก็แน่นอนว่าแปะไม่ติดอีกแล้ว skill 50% งงจัดนะอันนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าต่อให้เขาไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาปล่อย turn ไหลอ่ะ สุดท้ายเขาก็จะตายอยู่ดี แต่ว่าน่าจะโดนอากิล่าผมเร่งแล้วก็ตายไปตรงนี้ละ ซึ่งไม้ปกติของพวกเขาที่เป็นไม้ทีมถึกเนี่ยมันจะชนะเยอะนะ แต่ว่าพอมาเจอกับทีม dead อย่างเราเงี้ย เรากลายเป็นไม้ให้เราได้กินเขาก็ถือว่าคุ้มค่า ประมาณนั้นประมาณนั้น คิว 4,000เนอะอลิส เรียบร้อย dead ไปอีกคน ก็ไม่มีอะไรมากละมั้ง ต่อจากนี้เหลือแค่พี่ดียกโล่อันนึง อย่าบอกนะอากิล่าผมเสร็จ skill ฟรีอีกแล้ว แบบคนเท่ปะเนี่ย ติด dead 2อ๋อไม่ แต่ว่าอากิล่าเราปัด skill ข้างล่างไปแล้วเนาะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยมันติดไอ้ buff ลดจุดอ่อนเนี่ยเห็นปะทำให้ถ้าเกิดพี่ดียกโล่ตอนนี้ยังไงก็จะไปล้างในส่วนของ buff ลดจุดอ่อนก่อนนะ แล้วก็น่าจะโดน dead ตายไปอีกหนึ่งละ อันนี้คือชนะทีมอื่นแบบ ใช้คำว่าชนะแบบ ไรขี้ตีอ่ะนี่คือผมไม่ตายเลือดแทบเต็มกันทุกตัวนะ นี่ยังฮิวยังเหลืออีก สบายสุดๆไปเลยสำหรับสู้กับทีมอึด อันนี้เขาก็ยกโล่ไป แล้วก็อย่างที่บอกล้าง buff ในส่วนของ buff ลบจุดอ่อนของอากิล่าไป buff ลบจุดอ่อนของอากิล่าเนี่ยมันทำงานได้ดีเหมือนกับ skill เนี้ยของน็อกเนี่ยที่ออกไปแล้วมันทำให้ติด buff ลดต้านทานเนาะ เนี่ย buff ลดต้านทานผล buff อันเนี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย นอกจากทำให้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา แปะ dead เขาอะแล้วมันแปะ dead ที่หลัง buff อันเนี้ยมันจะให้ฝั่งศัตรูเนี่ยล้าง dead ออกไปไม่ได้นะอันนี้คือข้อดีของมันเนาะ ประมาณนั้นพี่ดีก็ รีบๆตายไปได้แล้วเพื่อน เรียบร้อยโดน dead ประมาณนี้เมื่อเจอกับทีมถึกมันชิลระดับนี้เลยโอเคไหม คือแบบสบายมากๆนะแล้วก็มีตาไหนอีกที่ผมอยากจะมาโชว์ก็เป็นตานี้แล้วกันเจอทีม speed เป็น speed แทโอนะ C6 ด้วยนะไม่ได้ C น้อยๆไม่ใช่แบบ C ทรง C2 แน่นอนว่าเขาได้เปิดก่อนเนาะยอนทีทุ่มมาแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมมีตัวที่กันสถานะไว้2ตัวเหมือนที่พูดเป๊ะๆคือต่อให้ทุกคนติดยังเหลือ2ตัวไม่ติดสำหรับผมผมว่ามันคือโอเคแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็แน่นอนว่าต้องเป็นตัวของอากิล่าเนาะเพื่อให้ทำให้ทั้งทีมเนี่ยมันไม่โดนแบบ damage ตายไปก่อนเนาะจากการเชื่อมเลือดอากิล่าเนี่ยจะเป็นต้องอัพ skill บนนี้ด้วยนะผมไม่ได้อัพนะซึ่งมันสมควรที่ต้องอัพเพราะมันจะทำให้ลิงก์เนี่ยลด damage ที่ทีมได้รับอีก 10% พอบวกกับเซตของผมเนี่ยมันจะได้รับลดลงอยู่แล้ว 40% เอ้ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ติดตัวใช่ไหมใส่ลดความเสียหายอ่ะแล้วถ้าเกิดบวกกับลิงก์มันจะลบได้อีกในส่วนของอีก 10% เป็น 42% และถ้าเกิดใครใส่ในส่วนของ C4 ได้หมดทุกตัวแล้วเป็น C4 หมดทุกตัวจะลดได้อีก 10% ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ย 50% เลยนะเมื่อกดลิงก์อยู่ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าบิวเนี่ยมันเป็นบิวที่พอผมไปดูคนเกาหลีมาแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ดีเหมือนกันนะพอเวลาเอามาแบบมาใช้แบบครบๆประมาณเนี้ย น็อกผมจะตายไปเนี่ยอลิส heal ขึ้นมาอีกหน่อยนึงซึ่งถ้าเกิดอลิสเป็น C2 เนี่ยมันจะตีธรรมดา heal เพื่อนได้นะก็จะดีกว่านี้อีกเยอะเลยสำหรับผมนะ ประมาณนั้น แน่นอนว่าคริสของผมเคาะหัวไปเขาติดแหวนหนึ่งนะถ้าไม่ติดแหวนหนึ่งอะช็อตนี้คือตายนะด้วยความที่ผมใส่จุดอ่อนมาอย่างที่บอกเนาะค่อนข้างที่จะดีกว่าที่คิดจริงๆนะจุดอ่อนเนี่ย เรียบร้อย double dead ตายคู่ แทโอเกิดขึ้นใหม่ คริสผมทำเลือดเด้งได้รัวๆถือว่า ตรงใจจะจัดเอาน็อกผมไปแล้วซึ่งถ้าเกิดน็อกตายตอนนี้มันคือเรื่องที่ดีเพราะว่าแน่นอนว่าคุณแม่กด skill ชุบขึ้นมาล้างชุดแทโอทิ้งไปเลยโคตรสวยในจังหวะแบบนี้ อันนี้อลิสน่าจะ heal heal จริงโอเคเลือดกลับมาเต็ม สวยๆตีมานาติด dead โอเคเรามาดูกันอีกสักทีมหนึ่งดีกว่าเนาะเป็นทีมเวทเมลคีนี้ละกันอย่างน้อยเขาก็ใส่พวกจูริอะไรมาอย่างเงี้ยนะมันก็ดูแบบเข้าท่าเข้าทางหน่อยสำหรับทีมที่ทำให้ผมชนะได้ อ๋อแต่เขาเปิดมันเป็นแบบห้ามเกิดเนาะซึ่งแน่นอนว่าทีมเราเนี่ยไม่ได้สนใจอยู่นะไอ้พวกห้ามโกงห้ามเกิดอ่ะ มันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็เป็นเมลคีเปิดมาติดพิษติดโควิดกันไป เยอะแยะ ซึ่งของเราเนี่ยไอ้พวกตัวพวกเนี้ยมันมีโอกาสกู้ระเบิดด้วยนะกู้พวกแบบโควิดกันด้วยตัวเองอ่ะเพราะว่าไอ้โควิดเนี่ยมันทำให้ไอ้นี่เนาะมันทำให้ฝาตูเนี่ยมันต้องแพร่เรื่อยๆอ่ะอุ้ยโอ้โหตานี้คริสติดโหดเหมือนโกรธใครมา ผมจะบอกว่ามันแพร่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าของเราอ่ะใส่ไปเซตพวกเซตต้านมาเนาะมันทำให้ทุกครั้งที่มันแพร่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดเลสของเรานะก็คือติดต้านน่ะมันทำให้การแพร่เนี่ยมันแบบมันไปไม่สุดนะนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่ผมใส่ไปเซตต้านด้วยนะ ทีมนี้ของเขาก็คือแบบรอตายแล้ววะอากิล่าผมใส่ skill ข้างล่างทีนี่แบบสนุกเลยนะ โอเคน็อกสมใส่ก่อนเนาะ จบไปเรียบร้อยติด dead ไปหนึ่ง ตอนนี้ฝั่งอาตูติด dead ครบทุกคนเลยว่ะ คือแบบ สุดจัด นี่ไงอากิล่าออก skill ข้างล่างไป dead แบบพรึม สวยๆ เลือดเด้งมาให้ทุกคนฮิวอัตโนมัติของคริสว่ะ ถือว่าพอใช้ได้โอ้โหแล้วเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่ง อันนี้เป็นซอมบี้สองตัวอย่างนี้อ้าวโดนชุบเร่ง turn รู้เรื่องโรงเรียนจีน เรียบร้อยตายไปคริสเนี่ยถ้าเกิดมันเป็น C2 เนี่ยมันจะรี skill นะแต่อันนี้คือคริสของผมมันไม่ได้ตีเลยจนแบบ skill มันกลับมาละ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการ dead แบบเนี้ยก็ dead ได้โหดดีอยู่ในรอบนี้ถือว่า dead สวยจัด โอเคมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับทีมถึก dead สำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงข้อเสียมากๆเลยก็คือต้องการ C เยอะมากๆเพื่อในส่วนของแท้งทีม speed ธรรมดาธรรมดาได้ทีม speed คายที่เป็น meta อยู่ตอนนี้ต้องการมากๆเลยนะในส่วนของ C เพราะว่าไม่งั้นยังไงตัวก็ระเบิดผมลองมาหลายแบบแล้วไม่ว่าจะใส่เป็นเซตบล็อกหมดหรือเซตอะไรหมดก็ตายเพราะฉะนั้นผมก็เลยอย่างที่เห็นว่าไม่ได้ใส่เซตบล็อกแล้วใส่ไปส่วนของลดทอน damage แล้วก็เอาเซตบล็อกเนี่ยไปใส่ให้ตัว PVP หรือไม่ก็ตัว PVE อื่นๆเอาไม่ต้องใส่ในส่วนของทีมนี้โอเคไหมไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายสุดท้ายตายอยู่ดีอยู่ที่ว่า C ของคุณเยอะแค่ไหนถ้า C เยอะก็รอดถ้า C น้อยก็ตายไม่ต้องคิดเยอะนั่นคือข้อเสียแรกนะข้อเสียที่2ก็คือเป็นทีมที่ต้องการการอัพ skill ที่สูงมากอย่างที่เห็นว่ามีหลายๆครั้งเลยที่ผมโดดปุ้มไปเสร็จปุ๊บแปะ dead ไม่ติดด้วยนั่นเป็นข้อเสียของทีมนี้คือต้องใช้หิน skill ทุกตัวเลยทุกตัวที่อยู่ในนี้ที่เป็นก้อน dead ตรงเนี้ยต้องใช้หิน skill หมดเพราะว่ามันทั้งเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์อื่นๆของ skill ด้วยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าทีมเนี้ยถ้าเกิดคุณจะมาเล่นจริงๆก็แค่ยัดลงไปในส่วนของทีมสุดท้ายของเบสเซตเนี่ยคือดีแล้วแต่ถ้าเกิดต้องการให้ win rate มันสวยกว่านี้ผมบอกเลยว่ามันคือต้องอัพ skill นั่นคือส่วนที่ช่วยคุณได้มากๆในส่วนหนึ่งในส่วนถัดมาก็คือสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นต้องใช้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงทองซะส่วนใหญ่อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงแบบพวกเพิ่ม defense หรือว่าเพิ่มในส่วนของบล็อกมันใช้ได้ไหมของสัตว์เลี้ยงม่วงเนี่ยใช้ได้นะแต่ว่าต้องยอมรับว่าสุดท้ายมันออกมามันก็จะไม่ได้อึดต่างกันมากเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ครับสัตว์เลี้ยงม่วงคุณรอกดแบบสัตว์เลี้ยงทองอึดได้ทีเดียวแล้วค่อยมายัดในส่วนของทีมนี้ไปเลยทีเดียวดีกว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทีม dead เนี่ยเป็นทีมที่ถ้าเกิดคุณต้องเลือกระหว่างทีม dead กับทีมถึก1ทีมลงไปในอารีนาเบสเซตผมแนะนำว่าใส่เป็นทีมถึกครับไม่ต้องใส่เป็นทีม dead โอเคไหม win rate ต่ำมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายทีมถึกเนี่ยอย่างที่คุณเห็นว่ามันขอแค่มันใส่ skill มันฆ่าคุณได้แต่ว่าทีม dead เนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ skill เนี่ยแล้วมันโชคร้ายไม่ติดขึ้นมาทีมไหนๆคุณก็แพ้ได้อย่างเช่นทีมเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่รู้ผมแพ้เพราะอะไรเนาะผมไปดูมาแล้วคำตอบง่ายๆก็คือผมออก skill ซื่อบื้อกว่าติด dead น้อยกว่าผมก็เลยแพ้และในหลายๆเกมตรงเนี้ยก็เป็นสาเหตุเดียวกันก็คือผมเนี่ยใส่ skill ได้ซื่อบื้อมากแล้วก็ไม่ติด dead สักทีทำให้เขาไม่ตายสักทีเนาะอย่างไอทีมแบบเนี้ย ไม่ติด dead สักทีทำให้อยู่ดีไอทีมแบบเนี้ยมันก็กลายเป็นทีมถึกขึ้นมาพอติด dead ปุ๊บโดนล้างอีกคือแทบจะเรียกว่าแพ้แบบ ไม่รู้ทำไมถึงจะต้องแพ้นะ แต่มันก็กลับไปเชื่อมโยงกับไอ้ที่ว่าบอกว่าต้อง up skill นั่นแหละ แต่แค่จะบอกเฉยๆว่าสุดท้ายมันเป็นทีมต้องใช้ดวง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีทีมที่ไม่ต้องใช้ดวงเนี่ยก็ไปใช้ทีมนั้นเถอะครับ อย่ามาใช้ทีมนี้เลยอ่ะมันก็เป็นข้อเสียทั้งหมดของเดทแหละที่ผมหาได้ในตอนนี้นะ คือมันยังมีข้อเสียยิบๆจ่อยๆอีกแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากมายเนาะ พูดถึงข้อดีกันบ้างดีกว่า ข้อดีของมันก็คือสมมุติว่าคุณลองไปตรวจทีมตัวเองดูในทีมของเบสเซตนะ ไปลองดูว่าเฮ้ยสมมติมีบ้านไหนเนี่ยอันแรกเนี่ยไม่เจอทีมอึดเนี่ยอันที่2เนี่ยเจอทีมอึดเยอะเลย เห็นไหมมีทีมอึดอยู่ทั้ง2ทีม เอาก็ไม่เยอะว่ะ ก็อันนี้ก็เกือบเป็นทีมอึดละ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นทีมอึด คุณอาจจะสลับทีมเดทของคุณน่ะไปยัดเอาไว้ในทีมนี้นะ เพื่อที่จะทำให้มันไปชนะในส่วนของทีมอึด เฮ้ยอะไรอะพูดเนอะในส่วนของทีมอึดให้หมดเลย เพราะว่าทีมอึดพวกเนี้ยมันก็จะไม่ได้สู้ทีมเดทของคุณได้นะ แต่ว่าทีมแทโอผมมันก็ชนะทีมอึดเหมือนกันว่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยต่างกันมากเนาะ ประมาณนั้น ถ้าเกิดแบบบอกแล้วอันไหนที่แบบคุณเจอทีมอึดเยอะๆจริงๆแบบ7ใน10เป็นทีมอึดอ่ะคุณก็เอาทีมเดทไปยัดอ่ะผมบอกเลยว่ามันชนะเยอะมากจริงๆนะสำหรับทีมเดทข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมเดทเนี่ยมันต้องการเป็นตัวที่แบบธรรมดาธรรมดา3ตัว คือจริงๆแล้วมันไม่ต้องมีโลซี่ทีมเดทมันเล่นได้เนาะแล้วคุณขอขยัด3ตัวเนี้ยลงไปไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยบวกกับไอ้2ตัวอะไรก็ได้อะคุณก็ชนะทีมอื่นฝั่งฝาตูได้ละแม้ว่ามันจะซีเยอะกว่าคุณมากก็ตาม อันเนี้ยคือข้อดีมากๆของทีมเดทเพราะว่าขอแค่มีตัวน้อยสุดๆก็ผ่านได้ประมาณนั้น แล้วก็นอกจากอย่างนี้ก็คือสามารถเอาไปไถด่านได้ไถหอได้ไอ้เรื่องนี้ผมคงไม่ต้องพูดกับคุณหรอกมั้งเพราะว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าไปไถได้ค่อนข้างดีเนาะโอเคสำหรับข้อดีเนี่ยมันมีแค่เท่านี้เอ้าทำไมข้อดีมันน้อยจังครับพี่ มันก็ประมาณนี้แหละนะข้อดีอ่ะ ที่เหลือก็เป็นข้อเสียล้วนๆแหละอ่ะโอเคมาในส่วนของปิดจบกันหน่อยดีกว่าเนาะก็แน่นอนว่าผมก็ยังคงเป็นคนที่แนะนำในส่วนของทีมเบสเซตทีมเดทอยู่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดใครมีทีมอึดมาใส่เนี่ยผมก็แนะนำให้เอาทีมอึดเนี่ยมาใส่ทีมแทนทีมแทโอเนอะแล้วก็แยกส่วนของทีมแทโอเนี่ยไปใส่กับทีมอื่นมันจะทำให้ win rate ของทีมอื่นเนี่ยมันสวยกว่านะประมาณนั้นครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ได้เลยสำหรับช่องผมเนี่ยก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้ให้แน่นอนแล้วก็แน่นอนว่าในช่องผมเนี่ยมีคลิปความรู้อีกมากมายให้คุณไปดูนะก็ลองไปดูกันได้สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับดึงดึง